สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่บางปะโอนกุ๊บกุ๊บคาเนียทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณทีค่อยบอกเจ้าแล้วทุกท่าน เอฟ ซี ครับ คลิปนี้นะครับเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมตินะครับตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังเท่านั้น เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เมื่อคืนมี มีหมาบางตัวออกมาดิ้นนะครับนะ นะครับมีหมาบางตัวมาดิ้นหลังจากที่โดนหมายวันนี้มีข่าวด่วนล่าสุดนะครับ ให้กับพี่น้องบางปะโอนกุ๊บเคยทุกคนได้สดับรับชมกับนิทานเรื่องนี้ครับสิครับ ปลากระโห้นะครับสิครับปลากระโห้นะครับสิบแปดโมงนะครับสิบแปดโมง นะครับ เลื่อนครับ เลื่อนคดีที่ภาคเหนือครับ ทำไมชอบเลื่อนนะครับ สายข่าวภาคสนามรายงานมาว่าเลื่อนครับ ขอเลื่อนครับ นะครับแล้วพี่โลนนะครับในทางนี้ก็เลื่อนเหมือนกันครับไอ้พวกนี้เป็นพวกพวกไส้เลื่อนครับ นะครับพวกนี้เป็นพวกไส้เลื่อนครับทุกท่าน คดีที่เหนือคดีที่เหนือเลื่อนแล้วนะครับ นะครับ แล้วล่าสุดนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้โดนกุมารละแคะนะครับได้ฟ้องตรงนะครับหลังจากนั้นออกอาการฟาดงวงฟาดงาดิ้นพล่านพล่านพล่าน ดิ้นจนน้ำลายออกข้างปากดิ้นจนแว่นสะเทือนนะครับพี่ซีครับเมื่อคืนนี้นะครับโอ้โหได้ออกมาฟาด ไอ้ขาหมูนะครับได้ออกมาฟาดนะครับนะใหม่ชลวันออกมาฟาดนางมานะครับได้ออกมาฟาด อ่าไปแก้น้ำหมาของเราพี่ซีครับโอ้โหฟาดงวงฟาดงาไปเลยครับตอนนี้ครับหลังจากที่โดนคดีแล้วดิ้นพลาดพลาดพลาดเลยพี่ซีครับ ด่าต่อ เปิดคลิปต่อ กูเชียร์ นะกูเชียร์ มึงเปิดคลิปต่อสิ มึงเจ๋งจริงเอาแน่ไม่ใช่เหรอ เอ ไอ ไม่ใช่เหรอใช้ระบบ เอ ไอ ไม่ใช่เหรอใช้ระบบ เอ ไอ ยังไงให้โดนคดีคะ ฮะไอ้ปากกระโห้ ไอ้ปากกระโห้สิบแปดบวก อายุแม่งจะหกสิบอยู่แล้วแม่งเออยังทำ ยังทำเหมือนเด็ก นะครับมันโตแล้วนะ เอฟ ซี ครับห้าสิบฝ่านี่ถือว่าโตนะ แต่สมองไม่โตครับ เอฟ ซี ครับสมองเหมือนสิบฝ่า อายุห้าสิบฝ่าสมองสิบฝ่ามันไม่ยอมโต เอฟ ซี ครับ คนเราถ้ามันโตนะครับมันก็ต้องรู้ถูกรู้ผิดครับว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแบบนี้มันควรทำไหมแบบนี้มันหรือว่าไม่ควรทำ นะครับ รู้อะไรที่มันผิดกฎหมายก็อย่าไปทำอย่าไปหาทำมันไม่ใช่ไปเป็นเรื่องดีนะครับผมบอกไว้ให้การที่คุณไปนำคลิปเสียงของคนอื่นมาเปิดในไลฟ์สดเพื่อหากินแบบนี้ นะครับไปเปิดไม่ว่าหรอกไปวิพากษ์วิจารณ์ไปด่าเขาว่าเป็นกระเทยคงกระเทยแคะหาไปเขาเป็น หมอลำแคะหาว่าเขาไปเหยียดเพศเขาแบบนี้มันสมควรที่ต้องออกมาจากปากของคนที่แม่งอายุห้าสิบฝ่าไหม ผมถามกลับนะครับอ่อนไฟยานสามปีครับ นะครับผมสมผมถามว่ามันสมควรที่ออกมาจากปากคนอายุห้าสิบฝ่าไหมครับมันไม่สมควร เมื่อคืนนี้มีอาการครับออกมาดิ้นพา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 นเลยสิครับโอ้โหเหมือนหมาถูกน้ำร้อนลวกอะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เวลาฟ้องคนอื่นได้เย้ยวเย้ยวเย้ยวดีใจเวลาโดนคนอื่นฟ้องเป็นไงล่ะเป็นไง โดนที่ภาคเหนือเสร็จต้องมาโดนที่อีสานอีกโอ้โห นะครับ เดินทางไกลเลยทีเดียว เปิดรับบริจาคยังเปิดเลย ได้ข่าวว่าเปิดแล้วดิ ใช่ไหม เปิดรับบริจาคสิ อย่าหยุดสิไปต่อ เมื่อคืนออกมาแถว่านี่แหละเป็นเข้าทางของกูกูเตรียมวางแผนไว้แล้วกูจะสวนกลับอย่างนี้งี้กูแต่งตั้งทนายไว้แล้วอย่างงู้อย่างนี้งั้นโอ้โหราคาขี้โม โมเย็ดมดครับไอ้นี่ครับ นะครับคำพูดแบ่งให้หมามันกินบ้างที่ผ่านมาข้างบ้านผมคำพูดมึงนี่โอ้โหเยอะจริงๆก็แบ่งให้หมามันแดกหน่อย โอ้โหกูแม่งสุดยอดจริงๆครับไม่เคยเจอคนแบบนี้ครับ นะครับมีคดีติดมีคดีฟาร์มติดตัวมากมายครับโอ้โหนะครับ ไม่มีความรับผิดชอบคนดีๆเขาต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม มึงดูอย่างกูนี่กูนี่เข้าสู่กระบวนการ ไม่เคยหนี เข้าใจป่ะไม่เคยมีหมายจับเข้าใจป่ะ กูยังกล้าเข้าสู่กระบวนการมึงเป็นอะไรไม่เข้าสู่กระบวนการถ้ามึงมึงไม่ผิดมึงจะหนีทำไมต้องหกปีเจ็ดปี โอ้โหแขนชาละวันครับเมื่อคืนออกมาเล่นชาละวันไอ้ไอ้ไม่มึงอยู่ไหนมึงบอกกูมาเดี๋ยวกูจะไปหามึงเองมึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูจะไปหามึงเองมึงแชร์ลงชุมชนสิ มึงแชร์ที่อยู่มึงลงชุมชนสิ มึงลองแชร์ดูถ้ากูไม่ไปเรียกกูหมาเลยมึงอยู่ที่ไหน ไปท้าอวตารเย่งเย่งไปเก่งอวตารมึงแชร์ชุมชนพิกัดมา เดี๋ยวกูไปให้ดู นะ ชลบุรีนะถิ่นกูเหมือนกัน กูจะบอกไว้ให้ นะ ไอ้ชิบหาย ไปท้าจระเข้ไปท้าใหม่ชาละวันมึงอยู่ที่ไหนมึงเปิดตัวมา ไอ้ไปเอ่ยชื่อเขาอีกเดี๋ยวโดนอีกนะนะไปเอ่ยชื่อใครก็ไม่รู้นะมั่วตัวไปแล้วนะ เดี๋ยวโดนเหมือนช้างน้ำมาพอๆกันนะเดี๋ยวมึงโดนมาพอกันมึงไปท้าจระเข้มึงมาท้ากูนี่ มึงแชร์โลมาเดี๋ยวพวกกูไป กูจะไปแบบเงียบๆเลย นะ ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่วันๆหุบแต่อยู่ในห้อง ห้องเช่าขยะขยะ ด่าคนนู้นดีด่าคนนี้ทีชาติหมาชีวิตแม่งยาวตัวเองไม่รอด ทำ YouTube เพื่อหาเงินจ่ายค่าเช่าไม่คิดวางแผนอนาคตว่ากูจะต้องปรับปรุงตัวยังไงกูโดนคดีฟาร์มแล้วเนี่ย ปลอมแปลงฉ้อโกงนะครับ ลักทรัพย์กูต้องแก้ปัญหาของกูยังไงมึงเอาเวลาไปแก้ปัญหาตรงนี้ของมึงก่อนก่อนที่มึงจะมาปากเก่งในโซเชียล หืม นิทานนะนิทาน นิทานนะครับศาลครับผมเล่านิทานนะครับผมเล่านิทานเตือนสติสังคมครับท่านครับ ถ้ามีใครเอาคลิปนี้ผมไปเปิดในศาลผมไม่อนุญาตนะครับเพราะผมเล่านิทานครับเพราะว่านิทานเรื่องนี้ครับ ไอ้มิจฉาชีพนะครับในนิทานตัวนี้มันร้ายครับท่าน นะครับ มันปลอมแปลงเอกสารนะครับในนิทานเรื่องนี้นะครับแล้วมันก็ฉ้อโกงแล้วมันก็ลักอุปกรณ์ในของเขาไปเต็มเลยครับลักทรัพย์ด้วยครับท่าน เพราะฉะนั้นเราต้องเตือนภัยสังคมครับท่าน เราไม่อยากให้น้องๆหนูๆนะครับลอกเลียนแบบนะครับในนิทานเรื่องนี้ครับท่าน นะครับเพราะฉะนั้น ฝากด้วยนะครับถ้าใครคลิปผมไปเปิดให้ท่านให้ศาลดูให้ใครดูผมไม่ได้ว่าใครนะครับท่าน ผมว่าตัวละครตัวนี้ครับที่มันไปเที่ยวไป ด่าคนนู้นด่าคนนี้ทั้งที่ตัวเองคดียังมีคดีความติดตัวอยู่ ถ้าไม่ผิดนะก็ต้องเข้าสู่กระบวนการครับท่าน ไม่ใช่หนีหมายจับมาหกปีครับ หนีหมายจับสองหมายสามหมายหกปีไม่เอาครับท่าน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทำตัวแบบนี้ครับ อย่าอย่าทำตัวอยู่เหนือกฎหมายบ้านเมืองมีคือมีแปรใครทำผิดก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ อย่าหนีหมายจับอย่านู่นอย่านี่อย่าทำแบบนั้นครับ เพราะฉะนั้นครับเรื่องนี้ครับเตือนภัยสังคมครับเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ นะครับ ไม่ใช่ตัวเองโดนคดีแล้วฟาดงวงฟาดงาไปเรื่อยดิ้นเสียอาการครับ น้ำตาจะไหลหัวจะปวดนะครับท่านครับหัวจะปวดแล้วครับท่าน โดนทั้งภาคเหนือโดนทั้งอีสานครับดิ้นพามันพาเลยครับ นิทาน